อันนี้เป็นอันใหม่ไปแล้วลูก สวัสดี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่สระพี่เหมือนเดิมเลยสระพี่จะเป็นสีออกเขียวๆมรกตเพราะว่า
ของจริงสวยมาก แต่ว่าในรูปไม่สวยเหมือนของจริงเลยอะ
ใช่ เพราะว่าเขาบอกนะคะสีดินสีแดงกับสีพวกสีเทาอะไรอย่างเงี้ยกับสีดินกับน้ำฝนน่ะ มันแบบผสมกันไปเรื่อยๆจน มันกลายเป็นสีเกือบๆมรกตเนาะ ก็สระนี้ลงไปไม่ได้เพราะว่าท่วมหัว
ลึกมากใช่ไหมคะลูก
ลึกมากลึกกว่าสระหนูอีก
อืม
ของหนูประมาณเข่าตรงกลางๆประมาณเข่า
ของพี่จ๋าเหมือนรูปดาวอะเนาะลูกเนาะ
ของพี่เป็นเหมือนดาวกระจายแล้วก็เป็นรูปกระดูกด้วย
อ่าฮะ อือฮะ
แต่ถ้ามันยาวกว่านี้ก็จะเป็นกระดูกแบบสมบูรณ์ ตัดอะไรไม่รู้ไม่เสร็จไม่สิ้นสักที
อืม สวยมาก
หลายคนนะมาม่าหันมากล้องหันกล้องมาตรงนี้เลย
อันนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ
มาม่าหันกล้องมาตรงนี้ตรงนี้ หลายคนอาจสงสัยว่าเราเอาผ้ามาทำไมเราเอาผ้าชุบน้ำเพื่อเวลาเหงื่อออกก็จะได้เช็ดเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยไป ก็อันนี้ยังปลูกตะไคร้ไม่เสร็จนะก็ไปถึงตรงนู้นแล้วเดี๋ยวก็จะปลูก วนๆมาตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ระวังนิดนึงเพราะว่า คือถ้าจะลงไปตรงนี้อ่ะบอกว่าให้ระวังเพราะว่า คือตรงนี้มันแคบมาก ตรงนี้มันแคบมากเวลาเดินไปก็ต้องระวังหน่อยนะ เวลาสมมุติว่าเวลาเราเดินที่แคบๆเนี่ยเราต้องดูพื้นตลอดเวลา
ค่ะ เพราะว่ามันแคบใช่ไหมคะ
ใช่มันแคบเดี๋ยวเราแบบ
สวยมาก แล้วก็มีสระเก่าของพวกเรา
ลื่นตกลงไปจมนะ
นู่นตาจ๋าทำอะไรอยู่
ตากำลังงัดตะปูออกจากไม้
งัดตะปู
เพื่อที่จะมาทำสะพานต่อ
โอเคค่ะ อะไร
วันนี้เราพากลับมาที่เดิม ตรงนี้ก็เป็นกระท่อมเล็กๆเล็กๆเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจสบายๆลมเย็นดี
แล้วตาจ๋าทำอะไรคะ
ตากำลัง งัดตะปูออกจากไม้ตาจะไปทำอะไร
ไปทำสะพาน
สะพานค่ะ
เราทายถูก
ไม่ทายถูกได้ไงเอาชุดตาเลย
<laughs>
รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่
เอา
อะไร
พี่ไปถ่ายตรงสะพานสวยมาเอาสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
เอาไปเก็บ ไว้ สำหรับวันนี้นะเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง ตรงนี้เราก็ลืมแนะนำไป ตรงนี้ จะมีต้นกล้วยแล้วอันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง นี่ก็ต้นมะม่วงเหมือนกัน ส่วนตรงทางเข้าสวยมากแล้วตรง
นึกว่าต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวก็มี
นี้ก็เป็นกล้วย ตอนแรกนะเราจะบอกให้ว่าพื้นเราจะบอกนะคะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้มันรกมาก คือ ต้นกล้วยเนี่ยตอนแรกเต็ม ไปหมดเลยส่วนข้างหลังต้นกล้วยเป็นป่ากล้วยเนาะข้างหลังป่ากล้วยจะเป็น จะเป็นต้นมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวเนี่ย
ใส่แล้วต่อเอาแค่นี้แค่นี้
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย